มาวิ่งเหียงครับ
แล่นแล่นขึ้นกันแน่ตกกันแน่ตีลังกา ว่าวหลุดมือบาดแล่นมากุ๊บกุ๊บเสีย
โอ้ขึ้นแลนไกลแท้ ดีมเข้าไปยังมันนี่ นี่ครับเด็กๆมาวิ่งว่าวสนุกกันครับโอ้ให้กำลังใจเต็มหมู่บ้านเลยครับ นี่น้องดีมา ให้กำลังใจตะปอยครับ
เอ็ดเวิร์ด
Edward
เอ็ด เวิร์ด
do you speak English?
ใช่ครับ หนูเป็น นั่นไงนั่น ว้าว
ได้แล้วได้มู่ใดครับพ่อ
ได้ ได้ล่มนี่ครับ
เส้นใหญ่ปานใด
เส้นประมาณใน2 มิลนี่ครับ
ยาวปานใดครับ
3ต่อครับ
แปลว่าอิหยังครับจักเม็ด
กับประมาณ
100 200
ครับร้อย
สิบ่เกิน100อยู่หวะ
ขึ้นไปหน้า วนไปหน้าของยายหน่อย เส้นซื้อในแม่น่ะใส่แต่ปากกา
ในนี่ประมาณ500เมตรเนาะ
ครับ
กิโลหนึ่งถึงบ่
ถึงครับ
กิโลหนึ่งเลยบ่
ครับ
เอ้ากิโลหนึ่งกับ1,000เมตรเลยเด้
ครับ
คือไปไกลแท้
นี่ปืนปังปัง
โอ้ขึ้นแล้วครับ ทดลองใหม่ครับ ครับ พยายามรอบที่2แล้วครับแต่ว่าอยู่ได้ไม่นานครับ
แน่นอนแต่ว่าสร้างปล่อยนะ
ตอนนี้มี3ดวงครับเนี่ย ว่าวสนูมี3ครับนี่ สมาชิกอันนี้ตัวนี้สวยมากหาง
มันหนักหัวมันหนักหัว
อันนี้กำลังปรับตัวมั้ย ต้องสอบยังอีกป่ะครับนี่บ่ได้สอบเนาะ
บ่มันหนักหัวหน่อย
มันหนักหัวบ่มันเลยทรายบ่
หนักหัวมันมีสายมันมีหนักแต่มันไป
เอาไปมัวเนาะ ไปมัวเนาะเอา ออกกันระบัด ไปซ่อนมาเบิ่งหรอ
อันนี้ประมาณ ได้3ใจบ่
ใจหนึ่งจักเม็ด
ใจหนึ่งประมาณ ถึงร้อย ฮะ
มันอยู่ได้หมดคืนเลยบ่
อยู่ได้อยู่ได้แหละดอกเดือมันกันมัน พอแซวว่าลงมันอยู่ ว่าดวงนั้นอยู่ได้2 คืนแล้วนี่
บ่ได้ลงเขียนเลยบ่
มันหนักหัวกันยังวะ เปลี่ยนหัวไหม
อันนี้ไม่ยังครับนี่
<laughs> มาอยู่ก้า
มัดไว้บ่นี่
มัดไว้อยู่
มันสิบ่หลุดบ่อ๋อหัวสักเหรอ มันคือหัวสักตะปอย
มันหนักหัว
เราสิแก้ไขในบัดทีนี้
แก้ได้อยู่ ต้องเอาหัวมันออก
เอาลงก่อนบ่
เดี๋ยวเอาลงเดี๋ยวขึ้น มันจะมันก็ลงเองหรอลงในหน้านี่
บ่
ครับ มันว่าไม่หนักหัวพร้อมนะ มันก็เลยนี่มันมาอยู่ดิแต่มันหนักหัวมันเทียง ว่าดวงนี้ มันหนักหัวมันเอียง
สวัสดีครับคือบ่มาแลนด์มา เฮ็ดเป็นวะ เออมาเฮ็ด